สวัสดีค่ะ ปอมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับรถป้ายแดงที่ยังไม่เสียภาษีนะคะ จะมีโทษปรับอย่างไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
กรณีรถป้ายแดงไม่เสียภาษี มีความผิดตามพรบรถยนต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หากใช้ป้ายปลอม มีโทษจำคุก หก เดือนถึง ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
ลักษณะป้ายแดงนะคะ และวิธีการใช้ที่ถูกต้องนะคะ หนึ่ง ขอสอต้องมีอักษรขอสออยู่ในวงกลมนะคะ อัดเป็นรอยดูนูนที่มุมด้านล่างขวาของป้ายนะคะ สอง รถหนึ่งคันใช้ได้แค่สองป้ายนะคะ ด้านหน้าและด้านหลัง สาม สมุดคู่มือประจำรถนะคะ ต้องนำติดไปกับรถนะคะ สี่ ใช้เฉพาะรถที่อยู่ระหว่างการเตรียมจดทะเบียนไม่เกินหนึ่งเดือน ห้า รถใช้งานไม่เกิน สามพัน กิโลเมตรนะคะ หวังว่าทริควันนี้นะคะ ที่เรานำมาฝากจะให้ความรู้แก่ทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ